สัญชีวิกามหานรก นรกขุมที่หนึ่ง บัดเตยบัดนั้นเหล่าสัตว์ที่เกิดในนรกตกขุมนี้ ทุกมามีสาหัสหนักเหลือหลายจนขาดใจแล้วกลับฟื้น ยืนทรงกายไม่สบายกายใจแล้วตายลงทนใจบาปหยาบช้ากล้ารามก
ตายไปตกนรกนี้ที่ยิ่งใหญ่
มีตัวตนกายสิทธิ์ติดตัวไป ตายเมื่อใดกลับฟื้นคืนชีวีแม้นจะถูกลงทันอันสาหัส
ไม่อาจขัดขืนกายไม้หลบนี้
จนขาดใจตายไปในทันทีเขาก็มีชีวีฟื้นคืนกลับมา เพื่อรับทุกโทษทันซ้ำกันใหม่
เวียนเป็น
เวียนตายหลายหนนา จึงมีชื่อสัญชีวนารกาแปลความว่านรกที่ไม่มีตาย เมื่อกล่าวถึงชีวิตสัตว์ที่เป็นอยู่
สัตว์ทุกผู้รับโทษทันอันหลากหลาย
บางจำพวกถูกนิยบาลพนักงานชายจับมัดกายแน่นหนา นอนลงบนแผ่นเหล็กที่ลุกแดง ด้วยแสงไฟ
นรกไม่ปวดแสบร้อน
นอนเสียงลงนายนิยบาลเอาดาบปราบข่มรง
ฟันฉับลงตัดกาย
ลายท่อนมีหรือใช้ควานถากเชือนเหมือนแผ่นเนื้อ
เป็นชิ้นบางสัตว์ร้องดิ้นสิ้นทางนี้
ค่อยๆเชือนเนื้อทั้งตัวทั่วกายิน
หมดเนื้อมีเหลือ
กระดูกครุกเลือดนองได้รับทุกข์ทรมานเห็นปานนี้ร้องอึงมีเสียงโหยหวนชวนสยองร้องโอดโอยครวญครางต่างรำร้อง
จวบจนต้อง
สิ้นใจตายไม่อาจทนแล้วก็มีลมฤทธิ์ชนิ หนึ่ง
เรียกชื่อซึ่ง
ลมกรรมพัดธรรมพ้นโชยมาต้องกายสัตว์ในบัดดล
สัตว์ทุกตนกลับฟื้น
คืนชีวามีร่างกายเหมือนเป็นเช่นเดิมเก่า
แล้วก็กลับถูกลงทันอันหนักหนา
ตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายกลับไปมา
จนสิ้นสุดอายุไข
ในคุ้มนี้เกณฑ์อายุของสัตว์สั้นชีวะ ห้าร้อยปีนรกทำกรรมวิธีเวลาโลกของเราเก้าล้านปี
เทียบได้ที่
ครึ่งคืนวันสั้นชีวาท่านจงใช้ปัญญาพิจารณาเถิด
ต้องตายเกิด
เดินนานปานใดนาอย่ามัวรงทำผิดกรรมนานาง
ท่านบอกว่ากรรมดีชั่ว
ติดตัวไป ขุมที่หนึ่งสัญชีวะ มีห้าสิบหกขุมย่อยเป็นบริวาร